โอ้โหสวยที่ผ่านเลยวะต่อฝีมือมึงนี่ไม่ทุเลาลงเลยนะ
ธรรมดาฝีมือกูเคยทุเลาลงที่ไหนอะ
ไม่รู้เนี่ยว่ามึงทำเป็นเนี่ยอันนี้คิดค่าแรงกูยังไงเนี่ยเท่าไหร่
ราคาพวกกันไม่กี่บาทหรอก
โหยกูเกรงใจว่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวกูช่วยแทนนะกูเกรงใจ
จับข้างล่างหน่อยยกขึ้นมานะเออพอพอพอ
โหนี่ถ้ากูไปจ้างเขานี่ราคาสูงเลยเนี่ย
พวกกันไม่กี่บาทหรอก
อย่างที่เขาว่าอยู่ในสุภาษิตเลยเว้ยต่อ เพื่อนไร้ขนก็เหมือนคนไร้นก
มึงเรียงอะไรผิดหรือเปล่า มึงมาเนี่ยมึงมาช่วยกูจับเนี่ย
ทั้งหมดรวมเท่าไหร่เนี่ยเพื่อน
กูก็เอาแค่ค่าของกันนั่นแหละมันก็มีพวกเหล็กพวกสายไฟแล้วก็ พวกตู้เชื่อมใบตัดอะไรเงี้ย
เอาเท่าไหร่เพื่อนพูดมาเลย
สามพันแค่นั้นพอ
น็อตเจ็ดแปดเหล็กสี่สายไฟอีกสองเส้น เท่าไหร่นะ
สามพันนะมึงได้ยินไม่ผิดเลยเฟิร์สพวกกันกูให้มึงราคาแค่นี้พอ
มึงซื้อน็อตไปกี่ตัวแล้วเต้า
แปดตัวใช้แค่แปดตัวแต่มันมันยกไข่ยกแพ็คกูก็เลยซื้อมาทั้งแพ็คเลยแค่นั้นเอง
ไอ้สายไฟบางๆของมึงเนี่ยมันซื้อมากี่เมตรวะต่อ
มันใช้อยู่สามเมตรเองแต่มันขายเป็นม้วนนะดิม้วนละร้อยเมตรกูก็เลยซื้อมาทั้งม้วนเลย
ยกม้วนมากี่เมตรนะ
ร้อยเมตร
แล้วมึงใช้งานกูกี่เมตร
สามเมตร มันเหลือด้วยเหลือเก้าสิบกว่าเมตรไม่รู้จะทำไงกูก็ต้องเอากลับบ้านอะ
มึงซื้อมาใช้งานกูมันก็ต้องของกูไม่ใช่เหรอวะต่อ
เฮ้ยมันจะของมึงได้ไงก็นี่ไงของมึงเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็ของกูแค่นั้นเอง
แล้วแล้วแล้วเหล็กมึงใช้กี่ดุ้นเนี่ย
ดุ้นเดียว
ดุ้นอะไรประมาณเท่าฝ่ามือเองแล้วที่เหลือมึงเอาไปไว้น่ะ
ก็มันขายเต็มเส้นนะให้ทำไงอ่ะก็เลยซื้อมาทั้งเส้นเลย
แล้วที่เหลือ
กูก็กลับบ้านดิใช้แค่นี้เอง เออมีเบียร์กินแล้วเว้ยกลับบ้านกินเบียร์หน่อยเว้ย เอ้ยเฟิร์สเดี๋ยวรบกวนโอนเงินเข้าบัญชีกูด้วยนะพวกกันพวกกัน
ฮัลโหลพี่เปียกไอ้ป้ายที่พี่บอกว่ามาคุยราคากับผมไว้อะเท่าไหร่นะ แปดร้อย
ราคาพวกกันไม่กี่บาทหรอก อย่าลืมโอนตังนะเฟิร์สยังไงมึงกับกูก็เพื่อนกันเสมอสามพันนะอย่าลืมนะโอนมาด้วยนะสามพันมีอะไรโทรมาเพื่อน ยังไงก็ราคาเพื่อนกัน
นี่นี่เองนี่เราเรียกว่า เพื่อนไม่มีงูก็เหมือนงูไม่มีขน อะไรวะ เพื่อนไม่มีงูเพื่อนไม่ งูไม่ งูไม่มีพิษก็เหมือนมิตรไม่กินน้ำอะไรวะ งู เฮ้ยเธอ